Hello everyone. It's time for English class again. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูขิมนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษม ห้า อีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะเจอหน้ากันบ่อยอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ วันนี้นะคะคอนเทนต์ของเรานะคะว่ากันด้วยเรื่องของ grammar อีกแล้วค่ะ โอ้โหบางคนได้ยินคำว่า grammar นะคะ ถึงกับเบือนหน้าหนีเลยนะคะ อย่าเพิ่งค่ะกลับมาก่อนนะคะ เรื่องนี้ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ และอีกอย่างนะคะยังสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ the passive with preparatory there นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกันก่อนค่ะว่าไอ้เจ้าชื่อยาวๆเนี่ยค่ะ passive with preparatory there เนี่ยคืออะไรนะคะ มันคือโครงสร้างทาง grammar แบบหนึ่งค่ะ เด็กๆค่ะดูที่จอนะคะ จะเห็นว่าเป็นโครงสร้างที่ใช้ there นะคะ ขึ้นต้นประโยคนะคะ ตามด้วย passive form นะคะ ตามด้วย to be แล้วก็ตามด้วย noun clause นั่นเองนะคะ ยาวไหมคะ ค่อนข้างยาวนะคะ แต่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆค่ะ ย้ำนิดนึงค่ะ ตัว passive form เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่ารูปแบบของมันคืออะไร เก่งมากนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ passive form นะคะก็คือ verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม นั่นเองนะคะ ซึ่งมันคือหนึ่งส่วนประกอบนะคะสำหรับโครงสร้างนี้นะคะเด็กๆค่ะ เอาละค่ะ โครงสร้าง passive with preparatory there นะคะ ใช้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคที่ครูยกมาให้ สาม ตัวนี้ก่อนค่ะ Let's see the sentences below with use passive with preparatory there. เด็กๆค่ะ ตัวอย่างประโยคที่ หนึ่ง ค่ะ There is said to be a cache of gold buried somewhere in the forest ค่ะอ่าเขามีการพูดมาว่าเอ่อมันมีถังของทองนะคะ ถังทองเนี่ยนะคะ ฝังอยู่นะคะ สักที่หนึ่งในป่านะคะอ่าเด็กๆค่ะครูถามว่าประโยคนี้ค่ะ เขาที่บอกอ่ะ คนที่พูดนั่นน่ะคือใครคะ Who said ตอบได้ไหมคะ ใครตอบได้เก่งมากเลยนะคะ มารับรางวัลนะคะ เพราะครูตอบไม่ได้เลยค่ะว่าใครเป็นคนพูดนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ สอง กันเลยนะคะ There are thought to be thousands of undiscovered of fish living in the ocean. เด็กๆคะข้อนี้ค่ะ ความหมายของมันก็คือเขาคิดกันว่ามีคนคิดว่านะคะมีปลาอีกหลายพันชนิดเลยนะคะ อาศัยอยู่ในมหาสมุทรครูถามว่า who thought ใครคิดคะ ใครเป็นคนคิดคะ ใครตอบครูได้เก่งอีกแล้วนะคะ เพราะครูก็ตอบไม่ได้ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ สาม กันเลยนะคะ There is believed to be a tunnel that leads from the house to the sea นะคะ ประโยคนี้นะคะ ความหมายก็คือเขาเชื่อกันว่านะคะ มีท่อน้ำนะคะ tunnel คือท่อนะคะนำจาก house to the sea นะคะนำจากตัวบ้านเนี่ยไปลงที่ทะเลครูถามว่าใครเป็นคนเชื่อคะ Who believed ใครตอบได้คะ ไม่มีใครตอบได้เลยค่ะ สังเกตไหมคะว่า สาม ตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ ที่ใช้รูปของ passive with preparatory there เนี่ยค่ะ เป็นประโยคที่เราไม่สามารถตอบได้เลยว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนพูด ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนเชื่อ นึกออกไหมคะเด็กๆค่ะ เป็นสไตล์นั้นหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะสรุปนะคะการใช้เจ้า passive with preparatory there ได้ว่า to report information without specifying the source นะคะ เป็นการอธิบายหรือให้ข้อมูลนะคะในสิ่งที่เราไม่สามารถบอกที่มาได้ หมายความว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นคนพูด ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนนำเสนอสิ่งนั้นๆ นึกออกไหมคะ เด็กๆค่ะ โครงสร้างนะคะ คุณครูได้แนะนำไปแล้วเมื่อตอนต้นนะคะ เราจะใช้ there นำหน้านะคะ ตามด้วย passive form นะคะ ก็คือ verb to be บวก verb ช่องที่ สาม หลังจากนั้นจะตามด้วยคำว่า to be นะคะ และสุดท้ายจะตามด้วย noun clause นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัว passive with preparatory there โครงสร้างนี้นะคะ มักจะใช้กับ verb นะคะ ที่เป็น verb ที่แสดงการคิดนะคะ การพูดนะคะ หรือการระลึกถึงนั่นเองนะคะ รวมไปถึงความเชื่อด้วยนะคะ ซึ่งตัวอย่าง verb ที่มักจะใช้กับโครงสร้างนี้นะคะ ครูได้ขึ้นไว้ที่จอเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูเตรียมมาให้ สี่ ตัวอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง ค่ะ There is thought to be a higher number of female online shoppers than male นะคะ เด็กๆคะสังเกตเห็นไหมคะว่าโครงสร้างของประโยคนี้นะคะ เราจะใช้โครงสร้างของ passive with preparatory there นะคะ สังเกตเห็นว่าเราจะใช้ there ขึ้นต้นนะคะ หลังจากนั้นจะตามด้วย passive ค่ะ passive form ก็คือ verb to be ในที่นี้เราใช้ is นะคะ ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ก็คือ thought นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เขาต้องใช้คำว่า to be ตามหลังเห็นไหมคะ และตามด้วย noun clause เก่งมากค่ะเด็กๆคะคุณครูขีดเส้นใต้คำว่า is เอาไว้ค่ะ และเชื่อมโยงไปถึงคำว่า a higher number of female นะคะ ครูอยากจะบอกว่า สอง ตัวนี้นะคะ มีความลิงก์กันค่ะ มีความลิงก์กันนะคะ เพราะว่าเด็กๆคะ verb to be มีตั้งหลายตัวถูกไหมคะ is am are ถูกไหมคะ และ was were ด้วยถูกไหมคะ ใน past form ถูกไหมคะ เราจะเลือกใช้ตัวไหนนะคะ ให้เด็กๆอิงจาก noun clause ตัวหลัง to be หลังคำว่า to be จะตามด้วย noun clause ถูกไหมคะนะคะ ถ้า noun clause ตัวนั้นนะคะทำหน้าที่เป็น singular นะคะ เป็นเอ่อเอกพจน์นะคะ เราก็จะต้องใช้ is หรือ was นะคะสำหรับ verb to be หลัง there นะคะ แต่ถ้า noun clause ตัวนั้นนะคะ ดันเป็น plural นะคะ หรือพหูพจน์นะคะ มีจำนวนมากกว่า หนึ่ง นั่นเองนะคะ ตัว verb to be ที่อยู่ข้างหลัง there เราก็จะต้องใช้เป็น Are หรือ were นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะสองตัวนี้ต้องลิงก์กันนะคะ อย่าเลือกใช้มั่วนะคะ ดูตัวอย่างที่ สอง เห็นไหมคะ เห็นคำว่า are ไหมคะ เราจะลิงก์ไปที่คำว่า more than one thousand students นะคะ เป็นพหูพจน์เราจึงใช้ are เห็นไหมคะ ไปดูตัวอย่างที่ สาม กันนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะคำว่า is นะคะ verb to be ตัวนั้นนะคะ ไปลิงก์กับคำว่า a better turn out นะคะ ซึ่งเป็น noun clause นะคะ noun clause ตัวนั้นนั่นเป็นเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ is ค่ะ บางคนถามว่าครูคะ ครูขิมคะทำไมเราใช้ is เหรอคะ เราไม่ใช้ was เหรอคะ เด็กๆคะในประโยคโครงสร้าง passive with preparatory there นี่นะคะ เราจะมีคำที่เป็นการไกด์นะคะ เราจะมีคำที่เป็นการไกด์ดูตัวอย่างที่ สาม เห็นไหมคะ เรามีคำว่า today นำหน้าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมี today นำหน้าเราสามารถใช้ was ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันต้องใช้เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เราจึงเลือกใช้ is นะคะ ในทางกลับกันค่ะ ลองไปดูข้อที่ สี่ นะคะ ในข้อที่ สี่ มีคำไกด์ขึ้นมานำหน้าเลยค่ะ in two thousand six นะคะ เห็นไหมคะ ในปี สองพันหก นะคะ เกิดขึ้นไปแล้วหรือยังคะ เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ เป็นอดีตไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกใช้ verb to be เป็น were ค่ะ ทำไมถึงไม่ใช้ was คะ เพราะว่า noun clause ตัวหลังของเราเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เป็นพหูพจน์นะคะ เป็น plural นะคะ เราจึงเลือกใช้เป็น were นะคะ เด็กๆบอกว่าครูขาแล้วถ้าอย่างข้อ หนึ่ง ข้อสองเนี่ยมันไม่มีตัวไกด์ให้หนูเลยนะคะ ไม่มีคำไกด์ให้หนูเลยว่ามันจะเป็นปัจจุบันหรือเป็นอดีต ถ้ากรณีอย่างนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์หรือสถานการณ์จริงนะคะ ในขณะที่พูดหรือสิ่งที่กำลังจะต้องพูดถึงนะคะ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ผู้พูดเราต้องดูตรงนั้นนะคะ ต้องวิเคราะห์ตรงนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะก่อนที่เราจะนำเจ้า passive with preparatory there ไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ต้องผ่านการฝึกฝนก่อนค่ะ เพราะฉะนั้น let's practice ไปฝึกกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ ให้ there ขึ้นต้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ blank ไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วย to be และ noun clause ตามหลังนะคะ เด็กๆค่ะให้ verb คือคำว่า feel ที่แปลว่ารู้สึกมาค่ะ ครูถามว่าข้อนี้เราควรจะใช้ feel ในรูปของ passive เพื่อไปเติมในช่องว่างที่ให้มานั้นอย่างไรคะ ให้เวลาคิดหนึ่งนาทีค่ะโอเคค่ะ เด็กๆค่ะ ข้อนี้นะคะครูเฉลยให้เลยนะคะ เราจะใช้คำว่า was felt นะคะทำไมเราถึงใช้ felt คะ เพราะมันคือ verb ช่องที่ สาม ของ feel นั่นเองนะคะ และใช้ was ค่ะเด็กๆค่ะ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าต้องใช้ was หรือ were เด็กๆค่ะ เราดูที่ noun clause ตัวหลังคำว่า to be นึกออกไหมคะ มันเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้เป็น ใช้เป็น was ค่ะ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ถ้าเราลองอ่านรูปประโยคดู เพราะฉะนั้นเราจึงใช้เป็น was นะคะ เป็นอดีตนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะ โอเคค่ะ ถัดไปค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะเด็กๆค่ะ There ให้มาแล้วค่ะ แล้วก็ blank เอาไว้นะคะ พร้อม to be ให้มาแล้วเหมือนกัน ตามด้วย noun clause เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ verb ตัวหนึ่งมาคือคำว่า think ค่ะ ที่แปลว่าคิดนะคะ เด็กๆค่ะ think ตัวนี้นะคะ เราจะจับไปใส่ในช่องว่างนะคะ ในรูปของ passive form นะคะ เด็กๆค่ะ ตอบให้ครูหน่อยค่ะ ข้อนี้ให้เวลาคิด สามสิบ วินาทีค่ะ โอเคค่ะ ข้อนี้นะคะ เฉลยก็คือ are thought นะคะ บางคนสงสัยนะคะทำไมต้องใช้เป็น thought นะคะ เพราะว่า think thought thought นั่นเองนะคะ เป็น verb ช่องที่ สาม ของ think นั่นเองนะคะ และเรานะคะจะใช้ verb to be เป็น are นั่นเองค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เด็กๆคะสังเกตเห็นไหมคะว่าเราใช้ verb to be เป็น are ด้วยนะคะ นั้นเราต้องดูจากตัวไหนคะ เราดูจาก noun clause นั่นเองค่ะ หลัง to be นะคะ หลัง to be noun clause ตัวนั้นดันเป็น plural นะคะ มันเป็น plural นะคะ เห็น candidates ไหมคะ เติม s นะคะ เป็นพหูพจน์นะคะ เราจึงใช้เป็น are เลย จบไหมคะ จบค่ะ ถัดไปค่ะเด็กๆค่ะ ข้อ สาม นะคะ ขอยากขึ้นนิดนึงค่ะ คราวนี้นะคะ ให้เด็กๆ rewrite นะคะ ให้เด็กๆลองเขียนประโยคที่ครูให้มานะคะ เป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะ ลองเขียนให้อยู่ในรูปของ passive with preparatory there ให้ครูหน่อยค่ะ อ่ะ ลองดูนะคะ ตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ ลองดูค่ะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีค่ะ ลองเขียนด้วยตัวเองก่อนนะคะ ใครลองทำแล้วนะคะ ลอง recheck สิคะว่าเขียนถูกหรือเปล่านะคะ ดูเฉลยที่คุณครูขึ้นไว้ให้บนจอนะคะ There are estimated to be fewer than five hundred tigers in the world today นะคะเด็กๆคะ today today นะคะ ปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่า verb to be เราใช้เป็น are นะคะ และตามหลัง are ก็คือ estimate ต้องเป็นเป็นช่องที่ สาม นะคะ เป็น estimated นะคะ แค่นั้นเองค่ะเด็กๆค่ะ ง่ายไหมคะ โอเค ถัดไปนะคะ ขอลองอีกสักข้อค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะว่าทำเป็นจริงๆนะคะ ลอง rewrite ประโยคนี้นะคะ ยาวขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ไม่ยากค่ะเด็กๆค่ะ ลองดูดีๆค่ะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะข้อ สี่ นะคะ เฉลยขึ้นให้บนจอแล้วนะคะ There is presumed to be a direct relationships between the price and the quality of a product เด็กๆค่ะโครงสร้างนะคะจำให้ขึ้นใจค่ะ there ขึ้นต้นนะคะ หลังจากนั้นตามด้วย passive form ค่ะ ก็คือ verb to be บวก verb ช่อง สาม นะคะ แล้วก็ตามด้วย to be อย่าลืมนะคะ เปลี่ยน presume นะคะ ให้เป็น verb ช่อง สาม ก็เติม ed แค่นั้นเองนะคะ หลัง to be เป็นอะไรนะคะ noun อะไรนะคะ noun clause ค่ะ อย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่า noun clause เนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ เพราะว่า verb to be ที่ตามหลัง there นะคะ จะต้องผันตาม noun clause ที่อยู่หลัง to be นั่นเองนะคะ โอเคค่ะเด็กๆคะไปถัดไปค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ สาม กับข้อที่ สี่ เมื่อสักครู่นี้ใครยังลองเขียนด้วยตัวเองไม่เป็นนะคะ ข้อ ห้า นี้ต้องลองฝึกแล้วนะคะอ่ะครูให้เวลาค่ะ สำหรับข้อ ห้า นี้นะคะ ถ้าลองแปลตัวโจทย์แล้วนะคะ มันจะมีความหมายประมาณว่าลูกค้าเนี่ยนะคะมีความรู้สึกที่อยากจะให้มีการปรับปรุงนะคะในเรื่องของพื้นที่ในการให้บริการนะคะ ในเรื่องของการขนส่งนะคะ แน่นอนค่ะ พอเราเปลี่ยนนะคะ ตัวประโยคนี้ให้อยู่ในรูปของ passive with preparatory there นะคะ เราก็จะต้องนำ there ขึ้นต้นประโยคถูกไหมคะ ตามด้วย verb to be แล้วก็ verb ช่องที่ สาม นะคะ ก็คือตัว passive form นั่นเองนะคะ ในข้อนี้นะคะเราใช้เป็น were felt นะคะ ตามด้วย to be ค่ะ แล้วก็ตามด้วย noun clause ค่ะ recheck ค่ะ recheck นะคะว่าเจ้า were เนี่ยนะคะ ลิงก์กับ noun clause ตัวหลัง to be หรือยังคะ ถูกต้องหรือยังคะ ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้า noun clause ที่อยู่หลัง verb to be เนี่ยนะคะ เป็นพหูพจน์นะคะ ในเมื่อเป็นพหูพจน์เนี่ย เราจึงใช้เป็น were นั่นเองนะคะ เราจึงใช้เป็น were นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ โครงสร้างของ passive with preparatory there นะคะ ถ้าเราจำโครงสร้างให้ขึ้นใจนะคะ there ตามด้วย passive นะคะ ตามด้วย to be แล้วก็ตามด้วย noun clause นะคะ โครงสร้างแค่นี้นะคะ เราจะไม่มีทางลืมได้เลยค่ะ แล้วเราสามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการจะพูดว่า มีคนคิดว่าอย่างนั้น มีคนพูดว่าอย่างนี้ ไม่มีการระบุชัดเจนค่ะว่า เฮ้ย ใครเป็นคนพูดนะ ใครเป็นคนคิดนะ ใครเป็นคนเชื่อนะอ่าไม่มีการระบุชัดเจนนะคะ ไม่มีการระบุซอสชัดเจน เราจะใช้ในกรณีแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆ คะอย่าลืมนะคะนำ passive with preparatory there นะคะไปลองใช้ในชีวิตจริงด้วยนะคะ แล้วเด็กๆนะคะก็จะได้ลองใช้นะคะ grammar นะคะที่เราเรียนมาในห้องเรียนนะคะนำไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ ขอให้เด็ก enjoy your English นะคะ สนุกไปกับภาษาอังกฤษของหนูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบาย
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน